สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel พาเพื่อนกิน in สุพรรณบุรี อี พี นี้นะจ๊ะ หลังจากที่เราสามารถนั่งทานในร้านได้แล้วใช่ไหมคะลี่รู้เลยว่าเมนูแรกๆที่เพื่อนๆต้องการก็คือหมูกระทะ ใช่แล้วจ้ะลี่ก็เลยพาเพื่อนๆมารู้จักกับร้านหมูกระทะแห่งใหม่นะคะ ชื่อว่าร้านเจริญพุงจ้า ร้านเนี่ยมาไม่ได้ยากเลยนะคะ เพียงแค่คุณนะคะ วิ่งตรงมาจากโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชใช่ไหมคะ วิ่งตรงมาจนถึงสี่แยกปั๊มคาเทคนะคะ เลี้ยวขวาวิ่งตรงมาอีกประมาณ ห้าร้อย เมตรนะจ๊ะ ก็จะเจอร้านเลยค่ะ ชื่อว่าร้านเจริญกรุงเก๋ๆแบบนี้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครมาไม่ถูกอีกก็ search มาได้นะคะ เยื้องๆกับวัดไซนั่นเองค่ะ เดี๋ยวตามลี่เข้าไปดูเลยดีกว่าค่ะ ว่าบรรยากาศในร้านเขาเป็นยังไงบ้าง ไปเลย ลี่ก็เข้ามานั่งในร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บรรยากาศร้านดีมากเพื่อนๆ มันเป็นแบบว่าสวนๆนะคะ garden garden นิดนึงอะไรเงี้ย แล้วก็ที่สำคัญนะร้านเนี้ยเขาไม่เหมือนหมูกระทะร้านอื่นตรงที่เขามีดนตรีสดให้เราฟังนะจ๊ะ ส่วนใครถ้ากังวลเรื่องที่จอดรถนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ตัดปัญหานี้ไปเลย เพราะว่าในร้านนะคะ สามารถจอดรถได้มากมายหลายคันเลย หรือว่าถ้าไม่สะดวกนะจ๊ะ รถใหญ่ก็จอดหน้าร้านก็ได้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูเมนูเขาเลยดีกว่าว่ามีอะไรให้เราเลือกบ้าง มาแล้วนะคะ เมนูของร้านเจริญพุงหมูกระทะนะจ๊ะ นี่นอกเหนือจากเมนูหมูกระทะแล้วนะคะ ทางร้านเขายังมีเมนูทอด เมนูยำนะคะ แล้วก็มีอาหารจานเดียวนะจ๊ะ แต่วันนี้ที่ลี่มาเนี่ยลี่จะสั่งหมูกระทะหนึ่งชุดนะคะ สองร้อยบาท แล้วก็สั่งเนื้อวัวหนึ่งจานนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเมื่อกี้พี่เขาแนะนำมาเป็นยำหมูแผ่นที่เป็น signature ของร้านนะคะลี่ก็จะสั่งมาให้เพื่อนๆดูด้วยหนึ่งจานนะคะ แล้วก็กุ้งแช่น้ำปลา อีกอย่างหนึ่งก็คือข้าวผัดหมูนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าหน้าตาอาหารเขาเป็นยังไง นี่มาแล้วนะคะ อาหารออเดิร์ฟนะจ๊ะของเราก็คือข้าวผัดหมูนะคะ จานนี้หกสิบบาท ยำหมูแผ่นนะคะ จานนี้เก้าสิบบาทดู คือจานใหญ่มากอ่ะ ไม่รู้จะให้ดูยังไงนะคะ แล้วก็นี่จากกุ้งแช่น้ำปลารสเด็ดของทางร้านนะคะ จานนี้ก็เก้าสิบบาทเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มชิมจากยำเขาก่อนเลยดีกว่า จะบอกว่าเก้าสิบบาทคือคุ้มมากเลยนะ สำหรับใครนะคะ ถ้ามาแล้วไม่อยากทานหมูกระทะหรืออะไรเงี้ย ร้านเนี้ยเขาก็มีอย่างอื่นให้ทานด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารจานเดียวยำนะจ๊ะ ก็มานั่งฟังเพลงชิลๆกันได้นะ
นะครับ
อืมน้ำยำเขาอร่อยมาก นี่ขนาดแบบว่าคือมาตั้งสักพักหนึ่งนะจริงๆแล้วอ่ะลี่ตอนที่มาตั้งเนี่ยลี่เทสไปแล้วรอบหนึ่งนะคือกรอบมากแล้วก็น้ำยำเขาอร่อยจริงเรามาลองชิมกุ้งแช่น้ำปลาเขาต่อเลยดีกว่าเพราะว่าเขาบอกว่าน้ำจิ้มร้านเขาว่าเด็ดมากนะจ๊ะเขาก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบปั่นละเอียดเลยนะนี่ โหจะบอกว่าซีฟู้ดร้านนี้คือปั่นละเอียดมาก อุ้ยร้านนี้เขาให้เป็นแบบกระเทียมดองมาด้วยนะคะนี่ ในจานนะคะก็จะมีอยู่ประมาณหกตัวนะคะแต่ว่าแบบเป็นไซส์ที่แบบคุณประทับใจแน่นอนนะคะเก้าสิบบาทจานนี้นะโอ้โหไม่กะโหลกกะลาเลย หืม ซีฟู้ดเขาอะเผ็ดเผ็ดเลยแหละแต่ว่าด้วยความว่าพอมันมากินกับกระเทียมดองอะมันมีความแบบตัดกันนะเออเป็นรสชาติที่แบบเพื่อนๆใครมานะคะอยากแนะนำเลยอะห้ามพลาดเลยนะกระเทียมดองร้านนี้อร่อยแล้วก็กินกับซีฟู้ดแล้วก็กุ้งแช่น้ำปลาเขาอร่อยจริงๆสำหรับใครนะคะที่มากับครอบครัวแล้วก็มีน้องๆมาด้วยนี่เลยจ้าทางร้านเขาแนะนำเป็นข้าวผัดหมูนะคะเขาบอกว่ามาร้านนี้ข้าวผัดหมู ไม่กินถือว่าพลาดนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าแตกต่างกับร้านอื่นยังไง อืม เด็กๆน่าจะชอบนี่นี่คิดว่ามันให้ความรู้สึกเหมือนข้าวผัดกระเทียมนะหอมๆนัวๆแบบนั้นน่ะอร่อยดีแล้วก็ข้าวร้านนี้คือแบบเป็นเม็ดจริงๆอ่ะจริงๆอ่ะไฮไลท์ของเขาอ่ะก็คือเป็นร้านหมูกระทะที่มีดนตรีสดนะคะก็มันให้บรรยากาศแบบเหมือนเราไปนั่งอยู่ตามเหนือที่แบบอากาศเย็นๆอะไรเงี้ยเพลงเบาๆอะไรเงี้ย ใช่เหมือนเหมือนบรรยากาศร้านนั่งชิล ค่ะมาแล้วนะคะหมูกระทะแล้วก็เนื้อที่เราสั่งไปนะจ๊ะนี่เลยค่ะก็จะเป็นแบบชุดหมูกระทะแบบนี้นะคะในถ้วยนี้นะจ๊ะก็จะมีเนื้อสันสามชั้นหมึกกรอบแล้วก็ตับนะจ๊ะนี่เป็นถ้วยแบบนี้เลยนะคะมาพร้อมกับผักหนึ่งชุดนะคะในชุดผักนะคะก็จะมีกะหล่ำผักบุ้งนะคะเห็ดต่างๆนะจ๊ะมีวุ้นเส้นแล้วก็สาหร่ายให้มาด้วยนี่ต่อไปนะจ๊ะแบบบางคนไม่อยากกินหมูใช่ไหมคะก็สามารถสั่งเนื้อมาทานได้นะจ๊ะจานนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลย เขาบอกว่าน้ำจิ้มร้านนี้เด็ดมากนะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูว่าเด็ดขนาดไหนนะคะนี่ลี่ชอบมากเลยอ่ะกินหมูกระทะในสวนอ่ะคือแบบฟังเพลงไปด้วยใครนะถ้าชอบทานหมูกระทะนะจ๊ะก็ลองมาดูนะคะร้านเจริญพุงนะคะมาไม่ไกลเลยเพราะว่าร้านเขาอะอยู่ในตัวเมืองเลยด้วยซ้ำนะ ก่อนที่เราจะทานนะคะลี่ขอแนะนำน้ำจิ้มสูตรเด็ดของร้านเจริญพุงกันก่อนเลยนะคะ นี่ทางร้านเขาจะให้เรามาเป็นแบบสามถ้วยแบบนี้นะคะ ก็จะมีน้ำจิ้มสุกี้นะคะ น้ำจิ้มเปรี้ยวแล้วก็น้ำจิ้มหวาน พิเศษสุดที่ร้านนี้ไม่เหมือนร้านอื่นก็คือ คุณสามารถนะจ๊ะชอบรสชาติไหนสามารถเอาน้ำจิ้มพวกนี้มามิกกันเองได้เลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ หรือใครชอบกินพริกกระเทียมเนี่ยก็สามารถขอทางร้านได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาเทสน้ำจิ้มทางร้านเขาเลยกันดีกว่า นี่จะบอกว่าร้านเนี้ยเขาให้เนื้อชิ้นใหญ่มากเลยอะเห็นปะขออนุญาตมิกน้ำจิ้มให้เพื่อนๆเลยนะกันนะคะ ถ้าใครชอบหวานนะก็เติมความหวานลงไปนิดนึง แต่ว่าขอบอกก่อนว่าน้ำจิ้มเปรี้ยวของร้านเนี้ยคือเปรี้ยวจริงๆนะแทบไม่ไม่ต้องใช้น้ำมะนาวแล้ว เป็นสูตรของใครของมันนะคะ ก็ปรุงกันเอาเองนะจ๊ะ แล้วแต่ความชอบ ใครชอบเปรี้ยวชอบหวานเติมเอานะคะ แต่ว่าสำหรับตัวน้ำจิ้มสุกี้เนี่ยเรียกว่ารสชาติเขากลางๆนะ เด็กๆสามารถทานได้เลยไม่ได้เผ็ดโดดนะคะโอ้ยชิ้นใหญ่มาก อืมอืมคือหมูที่เนี้ยดี หมูกระทะร้านอื่นๆเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบหมูชิ้นเล็กๆแล้วมันจะเหนียวใช่ไหมเวลาเรากินอ่ะ แต่ว่าหมูร้านเนี้ยพี่เขาใช้แบบหมูคุณภาพดีนะคะ ไม่ใช่เศษหมูอะไรเงี้ย เรื่องเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยโอ้โหชิ้นหนาสะใจคุณแน่นอนนะคะ ก็ใครผ่านไปผ่านมานะคะ ลองแวะมาทานนะ ใคร lover หมูกระทะนะจ๊ะ อย่าลืมพลาดร้านเจริญพุงนะจ๊ะค่ะ แล้วก็ร้านเจริญพุงนะ เขาไม่เหมือนหมูกระทะร้านอื่นตรงที่นี่เลยเพื่อนๆ ร้านนี้เขาเป็นหมูกระทะแบบใช้กระทะทองเหลืองนะจ๊ะ ซึ่งก็จะมีความร้อนแล้วก็มันจะไม่เป็นไหม้เป็นรูๆติดกระทะดำๆใช่ไหม ส่วนใครนะถ้ากลัวมาแล้วแบบฝนตกใช่ไหมไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เขาก็จะมีแบบร่มๆเงี้ยสามารถแบบมูฟโต๊ะเข้าไปนะ ระหว่างถ้าฝนตกนะจ๊ะ เดี๋ยวลี่ขอตัวทานก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเก็บบรรยากาศรอบๆร้านมาให้ดูค่ะค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวลี่จะพาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักกับพี่เจ้าของร้านนะคะ นี่เลย แนะนำตัวเองกับเพื่อนๆเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ อ่า สวัสดีครับ ผมตั้มเจริญพุงครับ
ค่ะ พี่ตั้มนะคะเออร้านนี้เปิดมานานเท่าไหร่แล้วคะพี่ตั้ม
ครับ อ่า ประมาณ หก เดือนแล้วครับ
หกเดือน
ครับ
แล้วแนวคิดในการเปิดหมูกระทะแนวสวนแบบนี้มาจากไหนคะ
แนวคิดของเราคือว่า เราไปกินหมูกระทะแล้ว
อืม
มัน มันอึดอัดอะครับ
ปกติมันจะเป็นแบบว่าตันๆใช่ไหมพี่อะฮะ
มันใช่ ใช่ มัน มันอึดอัด แล้วนั่งเบียดกัน มันร้อน
ค่ะอือฮึ
เราบอกว่าถ้าเราอยากจะทำหมูกระทะเนี่ย เราจัดเป็นสวนดีกว่า
อื
อยากให้มันเป็นสวน
ม
เป็นต้นไม้
ซึ่งจริงๆในสุพรรณน่ะแนวแบบนี้ไม่ค่อยมีเนาะไม่มี
ไม่มีเลย
ยังไม่มีเนาะค่ะแล้วพี่ตั้มมีอะไรที่แบบว่าอยากจะชวนเพื่อนๆมาเลยว่ามาร้านนี้ต้องสั่งนะต้องโดนนะ signature ของร้าน
โอ้ Signature ของร้านก็ต้องหมูกระทะแหละครับ
โอ้โฮใช่ค่ะหมูกระทะ
<laughs> ร้านหมูกระทะ <chuckles> ต้องหมูกระทะครับ
คุณต้องโดนนะคะเพราะว่าหนึ่งรสชาติ
แล้วก็ ครับ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
ห้ามพลาดเพราะว่าเราสามารถ
ห้ามห้ามพลาด
mix ได้เอง
ใช่
พวกยำที่
พวกยำหมูมะนาว
หมูมะนาวห้ามพลาด
กุ้งแช่น้ำปลาห้ามพลาด
ค่ะแล้วก็
แล้วก็ข้าวผัด
อืมพี่ตั้มพูดมาเนี่ยคือจริงๆแล้วอะในร้านเนี่ยมีเมนูมากมายมากกว่านี้นะคะเพื่อนๆอยากให้มาลองกันนะคะใครผ่านไปผ่านมานะพี่ตั้มฝากร้านหน่อยค่ะ
ร้านเจริญพุงหมูกระทะนะครับมาจากปั๊ม
ค่ะ
Caltex
ค่ะ
ก่อนถึงวัดไทร อยู่ทางซ้ายมือครับ ก่อนถึงวัดไทร
ค่ะเปิดปิดกี่โมงคะพี่
เปิดตอนนี้ช่วงสถานการณ์อย่างงี้เปิดสี่โมงครึ่งครับปิดสามทุ่ม
ค่ะ ค่ะปิด จ้ะแล้วก็เมื่อกี้ได้ข่าวว่ามีอ่าสามารถสั่งได้ทางออนไลน์
อา สั่งได้ทางออนไลน์ ทาง ทาง foodpanda ครับแล้วก็
ทาง foodpanda
สั่งมาในเพจได้เลย
อืม
ทางในเพจร้านเรามีร้านเจริญพุงหมูกระทะ พิมพ์ไปได้เลยครับ
ก็สามารถไปติดตามได้นะคะทั้งในเฟซบุ๊กแล้วก็เพจนะคะร้านเจริญพุงนะจ๊ะไม่สะดวกมาทานที่ร้านไม่เป็นไรพี่เขามีบริการรับส่งนะคะถึงบ้านคุณเลยนะคะเปิดบริการตั้งแต่สี่โมงครึ่งถึงสามทุ่มนะคะ
ครับผม ครับ
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะร้านเจริญพุงค่ะลี่ยังไงก็ต้องฝากด้วยนะคะกับ Channel พาเพื่อนกิน in สุพรรณบุรีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะแล้วคุณจะได้รู้ค่ะว่าสุพรรณบุรีมีของกินดีๆอีกเยอะแยะเลย อี พี นี้ลี่ต้องลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายขอบคุณนะคะพี่ตั้ม
ครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ ครับ